แค่นี้แกงส้มผักกาดเขียวนะคะใส่ปลากระป๋องง่ายๆสไตล์พี่ปูนะคะครัวพี่ปูไม่ทำอะไรยุ่งยากค่ะแค่นี้ก็ได้กินแล้วเดี๋ยวพี่ปูไปทอดไข่สักใบหนึ่งนะคะ ถ้าใครกดหนีนะพี่ปูจะไม่บอกเคล็ดลับดีๆว่าทำไมแกงส้มเอ่อผักกาดเขียวของพี่ปูถึงอร่อยนะ ถ้าติดตามพี่ปูจะรู้ว่าครัวพี่ปูเนี่ยเป็นครัวง่ายๆนึกอะไรได้พี่ปูใส่ไปก่อนค่ะมีหัวไชเท้าติดบ้านนะคะ ดูความแก่ที่เดินหาผักกาดเขียวตัวเองไม่เจอเออกว่าจะเจอก็หัวไชเท้าสุกพอดีใส่ไปเลยค่ะ มีอะไรใส่ใส่ไปก่อน ถ้าใครไม่ชอบขมเอาไปลวกก่อนนะคะต้มหรือลวกก่อนพี่ปูชอบแกงเพราะว่ามันขมลำๆเนี่ยมีความสุข พริกแกงส้มมีติดบ้านอยู่นะคะใส่ไปค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย พี่ปูจะใส่เกลือลงไปนะคะ น้ำตาลทรายนะคะปลายทัพพีนิดหน่อยเขาเรียกว่าตัดพอให้กลมกล่อมแต่ถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะรสชาติเป็นเรื่องของความชอบส่วนตัว น้ำมะขามหน่อยค่ะใส่ไปนะคะ เคล็ดลับดีๆที่พี่ปูจะบอกก็คือแกงส้มผักกาดเขียวนะถ้าพี่ปูใส่ผักกาดดองไปด้วยทีไรมันอร่อยทุกที่ค่ะไม่น่าจะเชื่อนะคะแต่ว่าต้องไปลองทำเองว่าพี่ปูโกหกหรือว่าพี่ปูพูดจริงนะ อืมอร่อยเลยไม่น่าเชื่อ ปลาไม่มีติดบ้านค่ะปลากระป๋องค่ะใส่ไปเลยนะคะ อร่อยเหาะนะคะใส่ทีหลังตัวจะไม่เละแต่ใครอยากเละอยากยีปั่นกับพริกแกงพี่ปูก็ไม่ว่าค่ะ คำว่ารสมือเนี่ยมันพูดลำบากนะพี่ปูก็ไม่รู้จะบอกยังไง มันบางทีมันก็เพี้ยนมั่งนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะบางทีมันก็ลงตัวเลยวันนี้พี่ปูไม่ต้องเติมอะไรแล้วอ๋อพี่ปูจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ แกงส้มบ้านพี่ปูพลาดไม่ได้คือพี่ปูต้องบีบมะนาวนิดนึงเพิ่มความหอม